คลิปนี้นะคะก็จะพาไปเช็คอินกันที่เขาค้อค่ะ บอกเลยว่าทั้งสองข้างทางในตอนนี้บรรยากาศดีมากนะคะ ต้นไม้สีเขียวขจี เอาเป็นว่าไปที่ไหนตามมานะคะ และนี่ก็คือที่ที่เราจะพาทุกคนมาเช็คอินกันค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศทางเข้านะคะ ที่นี่ก็คือเป็นทางด้านหน้าของอาราบิก้าณเขาค้อนะคะ เขาก็จะจัดสวนแล้วก็ติดป้ายไว้แบบนี้เลย แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูภูทารารีสอร์ทก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปบนอาราบิก้ากัน ตรงนี้ก็คือที่พักภูทารารีสอร์ทนะคะ เขาก็จะเป็นโดมขาวๆแบบนี้ แต่จุดมุ่งหมายที่เราจะไปก็คืออาราบิก้านะคะ <laughs> อ่า อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆตรงนี้
ไปเลยเลี้ยวขวาเลยน้องเลี้ยวขวาเลยค่ะสุดหล่อ
นี่คือทางขึ้นอาราบิก้านะคะ
คุณนั่นนะลูกอะไรแดงๆหาแต่ของกิน กาแฟไม่เอา
สวัสดีค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงอาราบิก้า at เขาค้อกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในค่ะ ตามมาเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ดอกไม้สวย อาราบิก้าณเขาค้อค่ะ นี่เป็นบรรยากาศทางด้านหน้าร้านนะคะ ดอกอันนี้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปข้างในกัน นี่ อันนี้คือลูกกาแฟ เป็นพวงๆเลย นี่ต้นกาแฟนะคะ เขาปลูกกาแฟเอง ไปกันต่อ นี้ฝนตกนะคะ เมนูต้องลองกาแฟเปรี้ยว อัฟโฟกาโต้กาแฟไอติม ร้านเขาปิดห้าโมงนะคะทุกคน ครัวปิดห้าโมง อืม อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านของเขาค่ะ นี่ มีสะพานตรงนู้นด้วย วันนี้เรามาถึงค่ำไปหน่อยนะคะ ก็ตอนนี้ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้ว ร้านเขาปิดห้าโมงเย็นนะคะ ถ้าใครจะมาชิลมานั่งเล่นหรือว่ามาทานอาหารก็มาก่อนห้าโมงเย็นนะคะ ตอนนี้เราก็สั่งชาเขียวไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตาชาเขียวที่นี่กันว่าน่าทานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราพาเดินชมบรรยากาศรอบๆระหว่างรอแล้วกันนะ เดี๋ยวเราพาไปดูมุมของฝาก นี่คือสบู่กาแฟค่ะ สบู่กาแฟสูตร original นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งก้อน อันนี้มะขามอบแห้งไร้เมล็ด หนึ่งร้อยแปดสิบบาท สองร้อยกรัมค่ะ กาแฟดริปซองนะคะ ห้าสิบบาท อันนี้เป็นเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟนะคะ กาแฟดริปสูตรคั่วผสม ขิงเขาค้อ มีเกลือหิมาลัยชมพู เกลือหิมาลัยดำนะคะ เราก็ไม่เคยกินเหมือนกันเนาะ มีดอกเกลือขายด้วยค่ะ ดอกเกลือใหญ่นะคะกระปุกละแปดสิบบาท นี่เมล็ดกาแฟคั่วกลางสี่ร้อย น้ำผึ้งแท้ขวดละสองร้อยห้าสิบค่ะ มหาเฮง ก็จะเป็นลูกแดงๆแบบนี้ ไม่เคยเห็น มุมนี้คือคลาสสิกมากค่ะทุกคน นี่ มุมคลาสสิก คนตรงนี้เป็นมุมนั่งกินข้าวที่ยื่นออกไปด้วยค่ะ แล้วก็มองวิวไปนะคะ ก็จะเห็นทุ่งกังหันลมข้างหน้านู้นด้วย <coughs> เห็นไหมคะ ทุ่งกังหันลม เห็นวิวด้วย นี่
สามสิบนาทีจากสามชั่วโมงเหลือสาม
ข้างล่าง ข้างล่างจะหวาน ตรงนี้ก็จะเข้มๆของชาเขียว ค่ะทุกคนคะ และที่นี่ก็คืออาราบิก้านะเขาค้อนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็พามาชมบรรยากาศคาเฟ่สวยๆ เป็นร้านอาหารนะคะ เอาไว้คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายก่อนค่ะ